เธอน่ะทิ้งฉันไป
กรรไกรพี่ไปไหนหมดวะซื้อมาตั้งหลายอันใช้ได้อันเดียวเหรอ
มีพี่ แต่พี่เกียจถามเขาเอาคนไปเรียกว่า คมหน่อยของต่อแต่ก็คมอยู่ ใช่เหรอ
เอาอะไรมาน่ะยีนเหรอ
เดรสยีนค่ะ
นี่ตัวแรก สวยงาม
เดรสยีนมาเลยค่ะ งานขายดีอีกแล้ว มา
เอ่อ ใส่นี่เหรอ
ไม่ใช่ตัวนั้นเอียมกระโปรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แฟชั่นเอียมเดรสยีนนะคะตัวนี้ให้พี่ตาลทำให้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้งานผ้าสะอาดมาก
เดรสยีนนะจ๊ะผ้าดีผ้าใหม่จ้าสะอาด
นี่โอ้
ตัวนี้เป็นเอเอียมเดรสนะคะก็มีอ่าเป็นแฟชั่นเอียมยีนจ้ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
จำสูตรเหรอมีจำสูตรมาด้วยเหรอ
โอ้ย
โอ้ยมี มีงานปั๊มจำสูตรมาด้วยเป็นยีนนะคะเป็นยีนก็อกก็มา
ก็อกนะ
แขนยาวแขนสั้นแฟชั่นมาหมด เดรสเชิ้ตก็มาค่ะ ผ้าสะอาดเลย
สวยนะสม็อกเอวนะ
สม็อกเอลตัวนี้ยืดได้
สมองเอล อืม เอลก็สวยเลย
อันนี้ข้างหลัง
ใช่ครับ
อืม เออ
เออ
นี่อุ้ยตัวนี้น่ารัก
บอกไม่ถูกอ่ะ
เอ้ยตัวนี้ก็สวย
สวยสวย
เออเนี่ยทิ้งฉันไป
สายเดี่ยวนะ
สายเดี่ยวเสี่ยวหลุด
นี่ก็ใส่เดียวนะ
ได้หมดถ้าสดชื่ออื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 อ
นี่สายเดี่ยวถือสอด
ใครรับกระสอบรีวิวแจ้งได้เลยนะคะพี่ลูกรีวิวส่งฟรีทั่วประเทศ
อ้าว ใส่เดียวใส่เดียวรีบไป
ตาวางวางข้างบนนิดนึงค่ะ วางข้างบนนิดนึง ตัวนี้โอ้โหเด็ดงานปักก็มีแน่
เป็นนะกระดุมมุกเลยนะนี่
โอเค ปักที่ที่ไหล่นะคะกระดุมมุก
ปาก
ปักที่ไหล่ ปักที่กระเป๋าสวยงาม
เอา
เดี๋ยวน้องจะซูมให้นะ ขอขยับกล้องนิดนึง ได้เห็นชัดๆ มาเข้าไปใกล้ๆกัน นี่ขยับได้ใส่เบลก็มีค่ะ
เมื่อกี้กระดุมมูนี่กระดุมทองนะ
เออกระดุมมุกกระดุมทองโอ
นี่ นี่กระดุม้ทอง
ยมาหมด
มาครบเลย ขาดกระดุมเพชรอย่างเดียวนะจ๊ะ
เออเหลือกระดุมเพชรอ้าวไม่แน่อาจจะมีลุ้นกันต่อไป
กระดุมเพชรอาจจะมี
อาจจะมี ทั้งสั้นทั้งยาวมาหมด อ่า ตัวนี้ยาวก็มีค่ะยาวก็มี
ยาวเวอร์
สั้นก็มี ยาวเรียบร้อยสั้นเสมอหูมาหมดจ้ะ
นี่
ชั่วโมงนี้เราต้องครอบคลุมให้ได้ทุกแบบ ว้าว จำสูตรยาว
เอา
ชุดหม
สวยสวยสวยี
สีเข้มๆเลย สีเข้มๆเลย ห้าพันบาทเท่านั้น
อันนี้สายเขานะ
ตัวนี้งานเบอร์หนึ่งเลยนะคะ ห้าพันเท่านั้นเอง
เอ้าไปโจรเด็กเรา
นี่สวยไหมเนี่ยกระดุมเพชรมาแล้ว
น่ากระดุมเพชรมา
เออครบ
มาแล้วเห็นไหมงานเพชรงานพลอยตัวนี้เป็นงานปักกระจกนะคะพี่
มาครบแล้ว
กระดุมกระจก
เออ
เป็นงานกระจกแบบนี้ เห็นไหมเป็นกระจกสีเขาสวยนะคะพี่ งานกระจก
เอา
ไปเลย
เดรสยีนมาตัวนี้ ห้าพันบาทสวยมากค่ะพี่
ป้าป้าพรุ่งนี้ไปตลาดเลยเช้าเลย
ไป
ใส่กระสอบเลย
เอากระสอบนี้ไปขายใช่ไหม เฮ้ยงานเขาดีจริงๆ งานสวยสะอาดด้วย
เฮ้ยแต่ก็น่าลองนะว่า
ตัวนี้เป็นจำสูตรนะคะ จำสูตรสั้น มีผสมจำสูตรไปด้วยนะเนี่ย
เอาออนเมื่อกี้
เห็นอยู่สองตัวละ
เอาเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ
นี่นะ
ดูงานไหนคะพี่
แจ็คเก็ต แจ็คเก็ตผ้าลม
แจ็คเก็ตพัดลมเชิญเลยค่ะพี่
แจ็คเก็ตผ้าลมเข้าไปในเลยค่ะ
ไอ้นี่โอ้โห
ด้านในเลยค่ะ เฮ้ย ตัวนี้สวย เป็นผ้าทวิตนะคะ จีบทวิต
สวยจริงอ่ะ
อันนี้ข้างหลัง
สวยมาก
อันนี้ข้างหลัง
เอ้าโทษที
จีบทวิตสวยมาก ตัวนี้ไฮ่โซมาก
นี อ่า
ดูแพงสุดๆ
เอชแอนด์เอ็มนะเนี่ยค่ะ
เอชแอนด์ เอ็ม ค่ะ ผ้ายีนชมพู เอช แอนด์ เอ็ม
นี่นี่ก็สวยนะตั้ง
พี่โต้พี่โต้เปิด เปิดพัดลมแรงเลยดิ ร้อน
งานดูของตั้ง
ตัวนี้จำสูตรเอี้ยม เอ้ยไม่ใช่ จำสูตรยีน เออ มีมาด้วย มีมาด้วย สามตัวละ
เอา
เด็กกระดุม
นี่สวยนะครับ
กระดุมเงินสวยมาก
สวยจริงอ่ะ สวยมาก ชอบ
ชอบ
เอาไปใส่สักตัวได้ไหม
ซื้อไปใส่เองปะ
นี่ปักด้านหลังนะ
งานปักด้านหลัง
โชว์ด้านหลังไปเลยเออ
งานปักด้านหลัง โอ้โห
อืม
เดนิมเดรส เอียมเดรส สวยมาก
เนี่ยแบงค์มืออาชีพ อันนี้เกาะเอวเนี่ยฮะเกาะเอว
บัตรอะไร น่ารักเชียว
เอวมันอยู่สูงอย่าง ไอ้โฆษณาอีกแล้ว ปลาไข่จ้า
ต่อยกันแล้วต่อยมวยแล้ว
อย่าไปถือมันนะ
นี่ ตัวนี้สวยจังเลย
เอา
ผ้าใหม่
เป็นยีนบางนะคะ เป็นยีนบางผ้าใหม่
ผ้าก็ใหม่นะ สะอาดด้วย
สะอาดด้วย
อืม ปากนะฮะนี่งานปาก
งานปักค่ะ งานปักอีกแล้ว
สวยมาก
มันไม่กลางดู มันไม่กลางดูอะไรคะพี่
นี่ครับนี่มันหน้าหลังหลังอ่ะ
นี่ข้างหน้าถูกแล้ว
แล้ว วางสปอร์ตบาร์มีของเข้ามาป่ะ สปอร์ตบาร์
มันไม่กลางดูอะไรเหรอคะพี่ เข้ามาดูครั้งแรกโอเคเลยค่ะพี่สวัสดีค่ะ
นี่มาแล้วอีกตัว
เน่
ตัวนี้
หนึ่ง
เว้าหน้าเว้าหลังนะ
ว้าว โอ้เซ็กซี่มาก
นี่
มาเลย
เอ้า
จัมสูทยีนตัวนี้สวยมาก
สวยมากเลย อ่า
จัมสูทสั้น โอ้มีจัมสูทด้วยนะเนี่ย
เอี้ยมนะเอี้ยมกระโปรง
เอี้ยมกระโปรงก็มี
นี่ก็จำสูตรเหมือนกันนะ จำสูตรนี่
อะไรเนี่ยอุปเนี่ยโอ้โห
จัมสูทเหมือนกัน โอ้ตัวนี้มาป้ายห้อยเป็นแผงมาเลยเป็นพวงมาเลยค่ะ
อุปกรณ์ครบเลย
ป้ายห้อยเป็นพวงมาเลยเป็นลักษณะเดรสเชิ้ตยาว
กระดุมมุดด้วยนะกระดุมมุดนะ
เดรสยีนสีดำ
เดี๋ยวออกนะมันหนาไปนะ
หนาไป
สูงไป
เกาะอก
เซ็กซี่สีดำ อ่า ยีนสีดำ ตัวนี้เป็นเดรสยีนบางนะคะ มีประมาณกี่ตัว ประมาณร้อยห้าสิบได้มั้งพี่
ไปถึงร้อยห้าสิบ
สปอร์บาร์
ประมาณกี่ตัว รีวิวลูกรีวิวอันก่อนร้อยสามสิบได้ปะ
ตัวร้อย ประมาณร้อยร้อยยี่สิบตัวเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเดี๋ยวหนูแจ้งจำนวนให้อีกทีค่ะพี่
เพราะมันหนักนะยิงมันไม่อยู่แล้ว
วอร์มนะ วอร์มพี่
พี่ฮิปปี้ตัวนี้ป้ายป้ายซูเปอร์ค่ะ ไอไอ ไอโฟกเอาป้ายให้ลูกค้าดูหน่อย
ไปหนึ่งครับ
ตัวนี้ป้ายซูเปอร์ค่ะพี่ ผ้าสะอาดดีนะคะพี่ แจ้งป้ายได้เลยน้องมีป้ายเยอะมาก
ไปนะ
ป้ายซูเปอร์ค่ะตัวนี้ซูเปอร์ยกนิ้ว
อ่านี่ครับ นี่เดี๋ยวบ้าไป
กลับหัวกลับหางไปอีก กลับหัวกลับหาง
มีที่นี่ ไม่ไม่กล้าหาดิ
มาพี่โก้มา
อ๋อจะเอาตัวหนังสือไปข้าง
นี่
อ่า
ป้ายซูเปอร์ยกนิ้วนี่ค่ะเยี่ยมมาก
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
ป้ายนี้ค่ะพี่พี่
นี่อย่างเงี้ย
ป้ายดาวเหลืองมีไหมไม่มีจ้ะ มีป้ายแพะเหลืองมีค่ะ ป้ายแพะเหลืองกระสอบเขียวมีค่ะป้ายแดงมีค่ะ
เนี่ยสวยนะฮะ จัดเลยสักกระสอบหนึ่ง กระสอบนี้เลย นี่ฮะไฟห้อยเลย
ป้ายห้อยมันเป็นพวงมาอีกแล้วนี่จำสูตรมาอีกแล้ว
อีกแล้วนี่จัมโบ้
ชุดพี่หมี
จัมโบ้
งานตัวนี้งานคละไซส์คละแบบจริงๆเลยมีทุกอย่างจริงๆเลยขายได้หลากหลายเลยนะคะพี่ไม่มีเบื่อเลยครอบคลุมได้ทุกกลุ่มลูกค้าเลย ฟุกหลบให้พี่กินหน่อย ไป
ให้ดูนี่ใหม่
อุ้ยใหม่มากตาเดนิม Ultimate Denim สวยมาก
มันแปลว่าอะไรเนี่ยเอาเกม
สวยมากจริงๆ ไม่เอานี่เสียใจเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยสวยมากจริงๆ
ไอ้ยะ คาร์ดิบี
ซื้อสองลดห้าร้อยนะคะพี่โปรนี้ยังอยู่ลูกรีวิวน้องส่งฟรีให้ทั่วประเทศตัดยอดส่งทุกวันลูกค้าสามารถมารับสินค้าได้ที่หน้าร้านนะคะหรือจะให้เราจัดส่งได้นะคะ
ผ้าใหม่ผ้าสะอาดครับ
สวยมากเลยเนี่ย
จะส่งก็ได้
เอาไป เอาไปไม่ต้องซักเลยนะฮะ
มารับก็ได้
นี่ กระดุมสแตนเลส
หมดยัง
ยังครับ โอเค
หมดแล้วใช่ไหมอ้าวตัวสุดท้ายค่ะขอดูหน่อยโอเคสวยมากใครรับกระสอบรีวิวหรืองานกระสอบใหม่แจ้งน้องได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ